หนกคางนะครับนะต้องเป็นเส้นตรงเอ่อต้องเป็นเส้นโค้งเดียวกันอันเนี้ย หมอปิดอย่างเงี้ยจะสวยนะอันนี้คือส่วนที่เกินนะอันเนี้ยเป็นไขมันใต้ผิวหนังนะที่บีบแล้วมีมีความหนาดูดตัวนี้ออกก็จะเข้าไปอย่างนี้นะแต่ถ้าเราไปตัดไขมันโค้งแก้มอยู่ตรงนี้ แล้วยาวขึ้นแบบนี้มันจะหายแค่ตรงนี้มันจะไม่ได้หายยาวทั้งทั้งทั้งแนวอันเนี้ยอันเนี้ยที่จะรักษาถูกจุดก็คือดูดไขมันแก้มออกไปด้วยนะโอเคข้างเดียวใช่ไหมหรือทำสองข้างแล้วมันดูดข้างหนึ่ง
อ่า
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยอ๋อโอเคมีอยู่มี โอเคเรายิ้มลึกไปไหม
มันปกติเป็นคนมีหลักยิ้มอยู่แล้วนี้แมวมัน
แมวข่วนใช่ไหมเออเวลาเวลาเวลาดูดตรงเนี้ยส่วนมากเรายิ้มจังอยู่นะแต่ว่ามีโอกาสที่มันคลายนิดๆหน่อยๆได้นะแต่ว่าคลายนิดหน่อยก็โอเคจะดีว่ามันจะไม่ดูไม่ไม่จิกมากเนาะโอเคแล้วก็ทำรักยิ้มมากี่ปีนะ
ก็เลยไปทำเลย ประมาณเกือบปีนะคะ
เกือบปีนะแล้วก็ทำอะไรบ้างมาบ้างนะใบหน้า
ก็จมูกค่ะ
จมูกคางนะคางภายในภายนอก
อ๋อ ข้างในมั้งคะ
มีแผลข้างนอกไหมล่ะไม่มีใช่ไหมก็แสดงว่าภายในโอเคไม่เป็นไรนานเท่าไหร่ครั้งนะทำนานเท่าไหร่แล้ว
จำไม่ได้ ประมาณสองปี
อ่าปกติถ้าเสริมคางมาควรจะรอสามเดือนขึ้นไปอ่ะโอเค กังวลตรงไหนนะชี้ให้หมอดูหน่อยสิ
เนี่ย
แก้มด้วยใช่ไหมแล้วก็
เวลาหันด้านข้างแล้ว
อืมอ่ามีเหนียงเนาะโอเค
เนี่ยค่ะ ใช่
ก้มก้มหน้านะครับผมอ่าเวลาดูเหนียงเยอะไหมเราจะบีบให้ดูนะอันนี้ค่อนข้างหนาทีเดียวนะเกือบเกือบสองเซนได้นะปกติตรงเนี้ยจะหนาหนามาแค่ประมาณประมาณ สามถึงห้า มิลเนาะอย่างนี้อย่างที่หมอบีบนะอันนี้เยอะอยู่นะผิวไม่กระชับเดี๋ยวทำเลเซอร์ให้กระชับนะแล้วก็ใส่ชุดรัดรองผ้านะดันให้ตัวหนังที่มันเกินอ่ะให้เข้าไปแนบกับซอกคอนะก็จะออกมาสวยนะเคสเนี้ยให้สวยนึงก็ต้องดูดแก้มด้วยนะเพราะว่าแก้มเนี่ยล้นเนาะอืมถือกระจกนะ
ของหนูดูดแก้มหรือเปล่า
อ่าเดี๋ยวดูดให้นะ <laughs> โอเคนี่นะปุ๊บเนี่ยดูดตรงนี้เวลาดูว่าจะดูดแก้มไหมก็คือดูโหนกดูคางนะนี่คือถ้าให้มันสวยมันต้องโค้งเดียวกันนะนี่อ่ะแก้มนี่คือมันแปะล้นออกมาเนาะอันเนี้ย ถ่ายถ่ายหน้าตรงนะ กล้องถ่ายหน้าตรงเนี่ยเวลาเวลาดูว่าโหนกคางนะครับนะต้องเป็นเส้นตรงเอ่อต้องเป็นเส้นโค้งเดียวกันอันเนี้ย หมอปิดอย่างเงี้ยจะสวยนะอันนี้คือส่วนที่เกินนะอันเนี้ยเป็นไขมันใต้ผิวหนังนะที่บีบแล้วมีมีความหนาดูดตัวนี้ออกก็จะเข้าไปอย่างนี้นะแต่ถ้าเราไปตัดไขมันโค้งแก้มอยู่ตรงนี้ แล้วยาวขึ้นแบบนี้มันจะหายแค่ตรงนี้มันจะไม่ได้หายยาวทั้งทั้งทั้งแนวอันเนี้ยอันเนี้ยที่จะรักษาถูกจุดก็คือดูดไขมันแก้มออกไปด้วยนะด้านนี้ก็เหมือนกันนะโหนกคางอันนี้คือส่วนเกินต้องได้ตามโค้งอย่างนี้นะเราก็ต้องดูดปึ๊บเข้าไปนะถึงจะออกมาสวยนี่ปึ๊บเข้าไปปุ๊บพอดูดแก้มปุ๊บอ่าหน้ามันจะดูเรียวขึ้นคางจะดูยาวขึ้นนะตอนนี้คางมันจะดูแยกกับตัว กับตัวแก้มนะทำให้มันดูแบบตุยๆนะไม่รับกันพอดูดปุ๊บอ่ามันก็จะหน้าเรียวรับกันนะไอ้ตรงตรงกรอบหน้าก็เหมือนกันนะกรอบหน้าก็จะมีไขมันพอกอยู่ก็ดูดให้เข้าไปปุ๊บปุ๊บนะขอบกรามขอบกรามหันข้างนะครับผมขอบกรามก็มีไขมันนะหนาเหมือนกันนะเราดูดเก็บตรงนี้ปุ๊บอ่าขอบกรามให้ขอบกรามมันคมขึ้น นะบางคนไม่ดูดตรงนี้มันก็จะทู่ๆนะเออ อันนี้ก็ตรงตัวกรามเนี่ยหมอจะดูดให้เป็นเส้นตรงเดียวกันนะ ถึงจะออกมาสวยนะคนไข้จะมีข้อหนวดตรงนี้นึงจะเอานิ้วขึ้นมาคำนะครับตรงนี้เป็นต่อมน้ำลายนะ นะเป็นลูกๆหน่อยคำได้ไหมอ่ามีสองข้างเนาะอันนี้ไม่ได้ใหญ่มากนะถ้าดูดบางๆจะเห็นได้นิดหน่อยนะถ้าเห็นกังวลก็ฉีดฉีดโบท็อกได้นะแต่เคสนี้คาดว่าไม่ไม่ต้องฉีดเนาะ
อืมเอาดูดให้หมดเลย
<laughs> ตอนแรกดูดไม่ได้แต่ว่าดูดได้เฉพาะไขมันโอเค
ไม่ใช่แล้วไขมันหนูไม่ค่อยว่างมา
ได้ โอเค